นักศึกษาแบบใดที่สร้างความจดจำให้กับครูผู้สอน ลองไปถามอาจารย์ผู้สอนดูนะคะ
เป็นคนที่ขี้ซักถาม แต่อาจจะไม่ใช่เป็นเด็กที่เรียนเก่งนะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีความพยายาม คนเหล่านี้จะทำให้อาจารย์จำได้นะคะ แค่เขามีความพยายามและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
น่าจะเป็นนักศึกษาที่ช่างซักช่างถาม ช่างสงสัยอยากรู้นะคะเพราะว่าในฐานะที่เราเป็นคุณครูเราจะไม่เคยเบื่อเลยในการตอบคำถามนักศึกษา อยากให้นักศึกษาได้ความรู้ แล้วก็ให้เขากระจ่างในสิ่งที่เขาต้องการทราบค่ะ
เด็กที่จดจำนะคะก็คือเป็นเด็กที่ส่งเอกสารช้าค่ะ แล้วก็เด็กแบบว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแบบว่าเด็กที่ไม่เข้าเรียน เราก็จะกดดันมากๆเลยค่ะเพราะเรากลัวเด็กจะไม่ผ่าน
จดจำทั้งเด็กที่เก่ง แล้วเด็กที่ ไม่เก่งเราก็จำ
การช่วยเหลืออาจารย์ เวลาอาจารย์จะไปไหนมาไหนมีการสอบถามหรือการช่วยยกของ หรือจะถามสารทุกข์สุขดิบแบบนี้จะเป็นที่นักศึกษาที่น่าจดจำเช่นเดียวกันครับ
นักศึกษาที่สนใจในเรื่องของการเรียน
สรุปนักศึกษาที่สร้างความจดจำให้กับครูผู้สอนก็คือ หนึ่ง มีน้ำใจ สอง มีความรับผิดชอบ สาม มีความสนใจใฝ่เรียนรู้ค่ะ